สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซี ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ คำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ มีค่าครูนะคะนะทักแชทแอดไลน์นะคะ ด้านล่างกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยภาพรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันประจำวันเสาร์ที่ 2 เมษายน 2565 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ สำหรับใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะว่าเช้าวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะเช้าวันอาทิตย์4ถ้วย4ถ้วยเป็นไพ่ของความหงุดหงิดงุนง่านใจอะไรก็ไม่ได้ดังใจนะคะ สิ่งที่คาดหวังเอาไว้ก็เรียกว่าได้มาแบบก้ำกึ่งครึ่งครึ่งกลางๆนะคะ4ถ้วยเนี่ยเช้าวันอาทิตย์วันนี้นะเรียกว่าอารมณ์แปรปรวนง่ายด้วยนะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ หรือบางคนนี่เรียกว่าจู้จี้จุกจิกขี้บ่นเจ้าระเบียบเลยทีเดียวนะคะ ในวันนี้อาจจะมีความน้อยความน้อยใจนะคะนะความอึดอัดใจเกิดขึ้นนะคะ บางคนน้อยใจเพื่อนร่วมงานน้อยใจหัวหน้างานน้อยใจคนรักน้อยใจว่าไม่มีใครเข้าอกเข้าใจเรานะคะ5ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของความทุกข์นะคะนะทุกข์ในเรื่องของความคิดคิดในเรื่องซ้ำๆคิดในเรื่องเดิมๆคิดวนไปวนมาคิดถึงเรื่องราวในอดีตคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ มักจะคิดย้อนเวลากลับไปอยู่เสมอนะคะ ชาววันอาทิตย์นะ The Star นะคะนะจะทำอะไรต้องใจเย็นต้องรอบคอบนะคะ The Star นี่เรียกว่าถ้า3ใบนี้เรียกว่าอยู่กับการทบทวนนะทบทวนเรื่องราว ทบทวนสิ่งต่างๆนะคะ จะทำยังไงต่อไปดีนะคะ จะเริ่มต้นจากตรงไหนดีนะคะ บางครั้งก็สับสนว้าวุ่นกับตัวเองนะ แต่ไพ่ The Star นะขอให้คุณมีความฝันมีความหวัง มีพลังบวกของตัวเองนะคะนะเรียกว่าสถานการณ์ที่มันแย่ๆในตอนนี้มันเป็นแค่ในเรื่องของความคิดนะ แต่ถ้าในเรื่องของการงานเนี่ยหมอฟ้ามองว่ายังมีความมั่นคงยังไปต่อได้ยังไปรอดได้นะคะ ก็เรียกว่าต้องปล่อยวางในเรื่องของความคิดนะ อย่าคิดในด้านลบ คิดในด้านบวกเข้าไว้นะคะ ส่วนการเงินชาววันอาทิตย์นี่กังวลมากเลยนะ เรียกว่ามีความกังวลนะคะ จะเคลียร์หนี้ได้ไหม จะจ่ายพอไหม จะสะสางหนี้ยังไงดีนะคะ บางคนอาจจะแบบกำลังมองในเรื่องของการต่อเติมเนาะ ต่อเติมบ้าน ต่อเติมกิจการร้านค้านะคะ บางคนอยากจะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านใหม่ อยากจะซื้อข้าวของตกแต่งบ้านใหม่ในช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะกำลังคิดว่าฉันอยากจะทำศัลยกรรมก็ได้ด้วยนะคะนะ การเงินเรียกว่าตึงมือนะคะ แต่ก็เอาตัวรอดได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยไม่โดดเด่นนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะ ความรักช่วงนี้เงียบเหงาหงอยเหงานะคะนะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันพูดคุยกันก็ดูเหมือนจะไม่มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ หงุดหงิดไปหมดนะคะ ในช่วงนี้ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดดูเหมือนยังรอแฟนเก่ายังคิดถึงแฟนเก่าอยู่เลยนะคะ สุขภาพชาววันอาทิตย์นะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของท้องลำไส้นะคะนะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นตะคริวการเป็นเหน็บชาปวดช่วงบ่าช่วงต้นคอด้วยนะคะ ช่วงนี้ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของความฝันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ชาววันอาทิตย์วันนี้เรียกว่าจะมีทั้งข่าวร้ายแล้วก็ข่าวดีเข้ามานะคะ ข่าวร้ายอาจจะได้รับการเจ็บอาจจะได้รับข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนะคะ ส่วนข่าวดีนี่อาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองหรือสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้นั่นเองนะคะ ไพ่4ถ้วย2ใบเลยนะ ชาววันอาทิตย์หงุดหงิดงุนง่านใจนะคะ วันนี้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ เรียกว่าวันนี้อาจจะมีคนหยิบยื่นบางสิ่งบางอย่างให้เราแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเราไม่พึงพอใจนะคะนะเกิดขึ้นนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องตั้งสติใจเย็นก็แล้วกันนะคะ เช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรศัตรูหมู่มารทั้งหลายนะคะ ปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆ จะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ตัวเลขจากคนตายนะคะ อย่าลืมบวก1ลบ1ด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะเฉียดนะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข4 มีเลข5 มีเลข7 และเลข4นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างนะคะ มาดูนะชาววันจันทร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง ชาววันจันทร์4ดาบนะคะ4ดาบวันนี้อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่านิ่งๆรอคอยรอเวลารอโอกาสนะคะ หรือ4ดาบนะคะ เรียกว่าบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ เกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ หรืออาจจะต้องอยู่ในช่วงของ4ดาบเนี่ยนอนพักรักษาตัวก็ได้ด้วยนะคะ3ดาบเจ็บปวดใจนะคะ ทุกข์ใจอึดอัดใจนะคะนะเรียกว่า3ดาบ4ดาบเนี่ยอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันความขัดแย้งนะคะ ทัศนคติคำพูดที่ไม่เข้าใจกันนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องราวที่ให้ตกอกตกใจเกิดขึ้นนะคะ ในวันนี้นะอาจจะมีเรื่องของการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนด้วยนะคะ10ดาบนะคะนะเรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดนะคะนะ การงานวันนี้นะคะ ชาววันจันทร์นะคะ เรียกว่ามีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะ เรียกว่าอึดอัดใจนะคะนะทุกข์ใจบางคนมีดวงของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยโยกย้ายที่ทำงานนะคะ หรือในองค์กรในหน่วยงานอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแผนงานนะคะ ซึ่งอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ มันอาจจะมีเรื่องของความผิดหวังเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะ ชาววันจันทร์นี้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกโกง ถูกหักหลังนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์กันเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าวันนี้นะคะ สถานการณ์สิ่งต่างๆ นี่ไม่เข้าข้างชาววันจันทร์เลยนะคะ ยังไงก็รอบคอบในเรื่องของตัวเลขเอกสารด้วยนะ จะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะ วันนี้เรียกว่าใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกตำหนิติติงนะคะ จากผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะทำให้รู้สึกอึดอัดใจนั่นเองนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ชาววันจันทร์นี้ค่อนข้างจะตึงมือเลยทีเดียวนะคะนะเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังหนี้สินอีลุงตุงนางต้องไกลเกลี่ยต้องจัดการต้องสะสาง จับแพะชนแกะกันเลยทีเดียวนะคะ ในวันนี้นะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็ไม่โดดเด่นนะ ความรักนี่เรียกว่า ใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันง้อกันบ้างนะคะ อย่างงอนกันนานนะคะ เขาไม่ง้อเราเราง้อเขาก็ได้นะคะ รวมถึงบางครั้งนะคะ นิ่งได้ให้นิ่งเฉยได้ให้เฉยนะคะ เพราะว่าปัญหาที่เราทะเลาะกันเนี่ยดูเหมือนมันจะเป็นปัญหาเก่าๆ ปัญหาเรื้อรัง ปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่มากกว่านะคะ บางคู่บางคนก็อาจจะมีเหตุให้ต้องแยกห่างจากกันสักระยะหนึ่งนะคะ ส่วนคนโสดนะช่วงนี้นะคะ คนโสดดูเหมือนจะเจ็บปวดใจนะ รักซ้อนรักสามเศร้านะคะ หรือบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะ สุขภาพชาววันจันทร์นี้ดูแลตัวเองนิดนึงนะ ไขมันเบาหวานคอเลสเตอรอลนะคะนะ หรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดฉีดยาปลูกฝีฝังเข็มอาจจะมีในเรื่องของผลข้างเคียงเกิดขึ้นนะคะ ก็เรียกว่าชาววันจันทร์เนาะบางคนจะเกี่ยวข้องกับพวกกระดูกเข่าข้อปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะนะเรียกว่าวันนี้ดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ ชาววันจันทร์ บทสรุปของไพ่นะคะ Judgment Judgment นะคะเป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะทำดีมีดวงของการหลุดพ้นรอดพ้น แต่ถ้าทำผิดทำไม่ดีนี่ต้องรับผลกรรมนะคะ รวมถึงชาววันจันทร์นะใครที่เคยบนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้นะคะ อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะ ดูเหมือนจะมีในเรื่องของการติดสินบนเกิดขึ้นนะคะ ชาววันจันทร์นะคะ ชาววันจันทร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับโลงศพนะทำบุญกับโลงศพซื้อผ้าขาวห่อศพทำบุญกับคนตายนะคะ จะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะ หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการล้างป่าช้านะคะนะเรียกว่าจะถูกโฉลกนะคะ จะแก้เคล็ดได้ตรงจุดเลยทีเดียวนะคะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ ตัวเลขจากคนตายนะคะ แต่โชคลาภนี่ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมด้วยนะคะ จะมากหรือน้อยนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข 4 มีเลข 3 มีเลข 0 และเลข 0 นะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะ ชาววันอังคาร Temperance Temperance นี่จะบ่งบอกในเรื่องของการติดต่อการพูดคุยการสื่อสารการเจรจานะคะนะเรียกว่าชีพจรลงเท้านะ เดินทางติดต่องานประสานงานนะคะนะหรือใครบางคนนี่เรียกว่าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้กันเลยทีเดียวนะคะ ในวันนี้นะแต่เดินทางแล้วจะได้ตังค์นะคะ เดินทางแล้วจะมีโชคนะคะ1เหรียญเนี่ยจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้นะคะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามามีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามานะคะ1เหรียญนี่เล่นหุ้นได้นะเก็งกำไรทองได้นะคะนะหรือบางคนอาจจะกำลังคิดในเรื่องของการลงทุนนะคะนะอยากจะทำไร่ทำสวนอยากจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมในช่วงนี้นะคะ1ดาบนี้ต้องเข้มแข็งต้องสู้ต้องฝ่าฟันแล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะแล้วจะได้รับชัยชนะนะคะเรียกว่าชาววันอังคารวันนี้จะมีในเรื่องของความรับผิดชอบที่ค่อนข้างจะมากค่อนข้างที่จะสูงนะใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีจะประสบผลสำเร็จนะคะวันนี้จะมีงานก็อาจจะมี งานโครงการใหญ่ๆเข้ามานะคะหรือบางคนอาจจะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะเรียกว่าชาววันอังคารวันนี้นะต้องบุกต้องลุยต้องสู้นะคะการเงินเหมือนที่บอกนะคะจะมีโชคก้อนใหญ่มีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะแต่ Temperance เนี่ยนะได้มาจ่ายไปเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะในช่วงนี้แต่ก็เอาตัวรอดได้ค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะรักๆเลิกๆนะยังตัดกันไม่ขาดนะคะเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยยอมกันนะคะในวันนี้นะแต่บางคู่นี่มีดวงของการได้รับของขวัญของฝากของมีค่าจากคู่ครองจากคนรักด้วยนะคะคนโสดนะคะคนโสดวันนี้ดูเหมือนจะโสดสนิทนะจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะสุขภาพชาววันอังคารนะจะเกี่ยวเรียกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของวิงเวียนศีรษะนะคะระบบน้ำในร่างกายนะคะนะบางคนมีในเรื่องของการเป็นตะคริวการเป็นเหน็บชานะคะวันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะชาววันอังคารนะคะ บทสรุปของไพ่ The Star The Star เนี่ยเรียกว่าเป็นไพ่ของการมีชื่อเสียงโด่งดังนะเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตานะคะ The Star เป็นไพ่ที่ดีนะคะนะเรียกว่าความสุขุมความรอบคอบความใจเย็นด้วยนะบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโฆษณาได้นะเกี่ยวข้องกับแวดวงบันเทิงนะคะนะได้ด้วยเช่นกันบางคนอาจจะมีในเรื่องของงานประชาสัมพันธ์นะคะก็เรียกว่าหน้าที่การงานจะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะรวมถึงไพ่ The Star นะบางคนนะคะอาจจะกำลังคิดในเรื่องของการ ขุดบ่อเลี้ยงปลาทำบ่อเลี้ยงปลาทำฟาร์มกุ้งนะคะนะหรือว่าฟาร์ม ทำไร่ทำสวนนะคะนะสวนผสมอะไรพวกนี้นะคะนะก็เรียกว่าขอให้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจจะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์สลับไปสลับมาให้ดีนะคะจะมีโชคค่ะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข4มีเลข1มีเลข1และเลข7นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันพุธกันบ้างนะ มาดูนะคะชาววันพุธนะคะชาววันพุธอัศวินดาบนะอัศวินดาบวันนี้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะนะอัศวินดาบดูเหมือนทำอะไรก็เร่งเร่งรีบๆแข่งขันกับเวลานะคะรวมถึงไพ่อัศวินดาบเนี่ยใครที่ขับรถเองอย่าขับรถเร็วนะเดี๋ยวจะมีในเรื่องของใบเสร็จใบสั่งอุบัติเหตุตามมานั่นเองนะคะสองไม้เท้าจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะนะรวมถึง2ไม้เท้าเนี่ยบางคนติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะบางคนค้าขายในโลกออนไลน์นะคะบางคนจะเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลนะคะ Facebook โฆษณาประชาสัมพันธ์เป็นยูทูบเบอร์ได้นะรวมถึง2ไม้เท้าช่วงนี้ชาววันพุธจะทำอะไรมองหาที่ปรึกษานะคะมองหาคนพูดคนคุยนะคะนะเรียกว่ามันจะมีทางออกที่ดีเกิดขึ้นนะคะชาววันพุธนะเป็นคนที่มองการไกลนะจะทำอะไรจะมองในเรื่องของอนาคตแล้วก็ความมั่นคงเป็นหลักนะคะ The Empress นะคะดวงมักจะมีผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะจะมีคนคอย support มีคนคอยช่วยเหลือนะคะนะจะมีคนเข้ามาให้คำปรึกษาคำแนะนำดีๆจากตัวเรานะคะเหมือนที่บอกนะอัศวินดาบนะคะนะช่วงนี้ทำอะไรเร่งๆรีบๆนะคะหรือบางคนทำงานหลายอย่างทำงานมากกว่า2อย่างนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินชาววันพุธนี้การเงินได้มาจากหลากหลายช่องทางนะรวมถึงนะคะในเรื่องของการเงินนี่ดวงมักจะมีเรียกว่ามีคนอุปถัมภ์ด้วยนะคะนะถ้าเป็นคุณผู้ชายนี่เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะคะหรืออาจจะได้การอุปถัมภ์การช่วยเหลือจากคนรักจากคุณพ่อจากคุณแม่จากคนในครอบครัวนั่นเองนะคะชาววันพุธถ้าในเรื่องของความรักนะถ้าคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะวันนี้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันนิดๆหน่อยๆนะคะแต่เรียกว่าโดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะเอาใจใส่ดูแลกันมากขึ้นพูดคุยกันมากขึ้นนะคะถ้าคนโสดนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะได้พบรักในโลกออนไลน์นะคะบางคนมีดวงของการได้มีคู่ต่างชาติต่างประเทศด้วยนะคะชาววันพุธเนี่ยยิ่งเครียดยิ่งกินนะคะนะเพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะคะไขมันเบาหวานจะถามหานะคะหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะ ราชินีดาบนะคะดูเหมือนวันนี้ชาววันพุธจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจให้ต้องลงมือทำนะคะราชินีดาบเนี่ยถ้าถามถึงการงานนี้มีความมั่นคงนะมีความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างนะคะดวงมีความเป็นผู้นำมากกว่าความเป็นผู้ตามนะคะและวันนี้นะคะเรียกว่าการงานความรับผิดชอบนี้ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะอายุคุณแม่นะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข ขอโทษนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข6มีเลข2มีเลข3และเลข1นะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูชาววันพฤหัสกันบ้างนะ มาดูนะคะว่าวันพฤหัสได้ไพ่อะไรวันพฤหัส5เหรียญ5เหรียญนี่เป็นไพ่ของความอิดโรยความเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับปัญหาเหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างบางคนเหนื่อยในเรื่องของการเงินด้วยนะ5เหรียญเนี่ยนะคะแต่ Magician ขึ้นมานี่น่าจะไม่ใช่เหนื่อยในเรื่องของการเงินนะ Magician เนี่ยเรียกว่าหาเงินเก่งใช้เงินเก่งนะคะนะได้มาจ่ายไปนะคะ Magician นี่เรียกว่าไม่อดนะหมดหมดหาได้นะคะรวมถึงไพ่ Magician นะคะจะโดดเด่นในเรื่องของการพูดคุยการเจรจาข้อตกลงนะคะการเริ่มต้นใหม่การมีไอเดียมีโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์ความคิดริเริ่มนะคะและ Magician เนี่ยดวงมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะคะนะเรียกว่า Magician นี่เป็นไพ่ของคนที่มีพรสวรรค์มีความรู้มีความสามารถรอบด้านเลยทีเดียวนะคะคิงดาบนะคะวันนี้เนาะเรียกว่าคิงดาบขึ้นมานี่งานเหนื่อยนะคะความรับผิดชอบสูงนะคะหรืออาจจะมีอะไรบางอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจให้ต้องลงมือทำให้ต้องลุยนะคะการงานหมอฟ้ามองว่าชาววันพฤหัสมีความมั่นคงดีนะใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเหมือนที่บอกนะหาเก่งใช้เก่งค่ะชาววันพฤหัสนะได้มาจ่ายไปนะคะในช่วงนี้โชคลาภลอยมีไหมโชคลาภลอยมีเหมือนกันนะคะตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะวันนี้ความรักไม่ค่อยโดดเด่นนะเรียกว่ารักไปเหนื่อยไปนะคะนะรักไปช้ำไปไม่ค่อยมีเวลาให้กันความรักอาจจะดูห่างเหินหมางเมินกันไปบ้างนะคะอาจจะด้วยภาระด้วยหน้าที่นะคะนะเรียกว่าด้วยการงานนั่นเองบางคนอยู่ห่างไกลกันนะคะนะทำให้เกิดช่องว่างนะคะนะ เรียกว่าชาววันพฤหัสถ้าโสดนะถ้าโสดนี่เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์กับคนรอบข้างนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะชาววันพฤหัสนี้ระมัดระวังในเรื่องของอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะนะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบปอดระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะหรือบางคนนะคะข้อเท้าข้อเข่าอาจจะเกิดการพลิกแพลงเคล็ดขัดยอกนั่นเองนะคะบทสรุปของไพ่ The Empress นะ The Empress เนี่ยหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะความสุขความสำเร็จนะคะ The Empress นะคะเรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงอายุเยอะอายุมากนะคะนะจะเข้ามาส่งผลนะคะนะเรียกว่าจะส่งผลทั้งในด้านดีนะคะนะเรียกว่าจะมาส่งผลในด้านดีด้วยนะคะนะรวมถึง The Empress เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับคุณพ่อขอโทษนะคุณแม่คุณป้าพี่ป้าน้าอานะคะนะรวมถึงนะคะ The Empress เป็นไพ่ที่ดีนะคะเรียกว่าชาววันพฤหัสเป็นคนใจดีใจบุญมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะแต่เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะชาววันพฤหัสนะให้ใครหยิบยืมเงินไปแล้วมักจะไม่ได้คืนนะคะส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะ เรียกว่าจะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข5มีเลข1มีเลข1และเลข3นะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะชาววันศุกร์ได้ไพ่อะไรกันบ้างแฮงแมนเลยนะคะนะเป็นไพ่ของการบูชายัญนะคะไพ่ของคนที่มีทุกข์มีความเครียดนะคะนะตกกระไดพลอยโจรถูกมัดมือชกนะคะมีความอึดอัดใจอยู่นะคะนะในช่วงนี้นะ Devil นะคะมีความทะยานอยากมีอยากได้อยากทำไปหมดทุกอย่างเลยนะคะนะแต่ Devil กับ Hanged Man เนี่ยถ้าในเรื่องของสุขภาพนี่ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินนะไขมันเบาหวานนะคะนะอะไรที่ของมันๆนะคะบางคนมีโรคประจำตัวอยู่เนี่ยต้องดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้เพิ่มขึ้นให้มากขึ้นด้วยนะจะมีปัญหาในเรื่องของท้องลำไส้นะคะนะไตกระเพาะปัสสาวะนะคะ คุณผู้หญิงจะมีเกี่ยวข้องในเรื่องของมดลูกแต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับพวกโรคไส้เลื่อนนะคะลูกอัณฑะนะคะนะก็เรียกว่าดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะคะ Judgment นะคะ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะทำดีมีดวงของการหลุดพ้นรอดพ้นแต่ถ้าทำผิดทำไม่ดีนะคะต้องรับผลกรรมในสิ่งที่ตัวเองทำนะชาววันศุกร์ใครที่มีในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้อย่าลืมไปแก้บนนะคะดูเหมือนจะมีในเรื่องของการติดสินบนอยู่นะคะหรือบางคนอาจจะกำลังไปเรียกว่าอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกำลังบนบานศาลกล่าวอยู่ก็ได้ด้วยนะคะการงานในวันนี้นะคะเรียกว่าเหนื่อยนะการงานวันนี้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการถูกเบียดเบียนถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการถูกโกงถูกหักหลังด้วยนะคะก็เรียกว่าการงานวันนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยมันจะสร้างความอึดอัดใจให้กับเราอยู่เหมือนกันนะคะแต่ก็เรียกว่าทำดีได้ดีนะขอให้เรายึดมั่นในสิ่งที่ดีนะคะนะแล้วจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะนะจะหลุดพ้นจะรอดพ้นนะคะจากความอึดอัดใจนี้นะคะ การเงินนะคะ เรียกว่าใจใหญ่สายเปย์ใช้เงินเก่งนะคะนะ เรียกว่าชาววันศุกร์นะ แต่ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ยโชคลาภมีนะ แต่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ เรียกว่าเสี่ยงโชคได้นะคะ ตัวเลขจากคนป่วยตัวเลขจากคนตายนะคะ วันนี้นะคะ ชาววันศุกร์นะคะ เรียกว่าอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเกิดขึ้นนะคะ หรือบางคนอาจจะแบบมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้รักไปช้ำไปรักไปเหนื่อยไปรักไปทุกข์ไปนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของปัญหารักซ้อนปัญหารักสามเศร้านะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะ แต่ใครที่มีปัญหากันอยู่เนี่ย ยังตัดกันไม่ขาดนะ Judgment นี่เรียกว่าคู่เวรคู่กะ Judgment Hangman นี่เรียกว่าคู่เวรคู่กรรมนะ คู่ที่ต้องเกิดมาเพื่อที่จะชดใช้ให้กันนะคะ แต่ถ้า Judgment กับไพ่ดีๆ อันนี้เรียกว่าคู่บุญได้นะคะ แต่ถ้าเป็นไพ่ลักษณะนี้เรียกว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเหมือนที่บอกนะคะนะ เรียกว่าชาววันศุกร์หันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพตัวเองนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้นะ บทสรุปของไพ่นะคะ8ดาบ 8ดาบนี้เครียดอึดอัดใจนะ ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานะคะนะ8ดาบแฮงแมนเนี่ยตกกระไดพลอยโจรกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะนะถูกมัดมือชกนะคะนะหรือบางคนอาจจะไปรับรู้เรื่องราวสิ่งต่างๆ มาทำให้อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าพูดไม่ได้นะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนั่นเองนะก็เรียกว่าจะทำอะไรก็ให้ตั้งสตินะคะนะให้มองหาที่ปรึกษานะคะนะมองหาคนพูดคนคุยนะคะ จะทำอะไรให้เพิ่มความรอบคอบให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ในวันนี้นะเช้าวันศุกร์นะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรศัตรูหมู่มารทั้งหลายนะคะ แล้วก็ใครที่มีในเรื่องของการติดสินบนก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข3 มีเลข5 มีเลข0 และเลข8นะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ The Moon นะ The Moon นี่คิดมากคิดเยอะนะคะ ชาววันเสาร์นะ เรียกว่าบางคนนี่อยู่กับคำว่ามโนเพ้อฝันนะคะนะ คิดไปก่อนล่วงหน้านะคะ สถานการณ์มันยังไม่เกิดขึ้นเลยนะ กังวลไปก่อนแล้วนะคะไพ่ The Moon นะคะ ระมัดระวังในเรื่องของความจิตตกนะคะ จิตฟุ้งซ่านนะคะนะ โลกส่วนตัวสูงนะคะนะ บางคนรักสันโดษนะคะ ช่วงนี้อยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะคิดอะไรคนเดียวนะคะ รวมถึงไพ่ The Moon นะ บางคนอาจจะกำลังวิงวอนอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้มีปาฏิหาริย์ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ ช่วงนี้เก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะ ชาววันเสาร์นะ เด็กถือเหรียญมีโชคจากเด็กมีโชคจากกุมารนะคะ7ถ้วยนะคะ7ถ้วยนี้เป็นไพ่ของความฝันความหวังนะคะ อยากมีอยากได้นะคะ อยากทำไปหมดทุกอย่าง7ถ้วยกับ The Moon เนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันนี่เรียกว่ามโนนะ ความมโนความเพ้อฝันนะคะนะ เรียกว่าฝันอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำมันไม่สำเร็จนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝันแล้วต้องลงมือทำด้วยนะ จึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ แล้วก็อย่าคิดฟุ้งซ่านนะคะนะ เรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของความคิดนิดนึงนะชาววันเสาร์อย่าฟุ้งซ่านนะคะอย่าคิดอย่ามโนในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นหรือยังมาไม่ถึงอย่าเพิ่งกังวลไปก่อนนะคะต้องสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะนะสร้างกำลังใจที่ดีให้กับตัวเองนะคะอย่าไปคิดในด้านลบนะมันจะทำให้เราทุกข์มากขึ้นนะคะ การงานนะคะมีบ้างเหนื่อยเบื่อเซ็งนะคะเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับปัญหาเหนื่อยกับความวุ่นวายนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกนินทากันให้ร้ายการใส่ร้ายมันเป็นเรื่องปกติเนาะในสถานที่ทำงานนะคะเรียกว่าทำหน้าที่ของตัวเราให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะชาววันเสาร์นี่ใช้เงินเก่งนะคะนะหาเก่งใช้เก่งนะคะนะเรียกว่าการเงินนี่ช่วงนี้อาจจะหมดไปกับพวกครีมเครื่องสำอางเครื่องประดับนะคะนะของสวยๆงามๆนะคะรวมถึงนะคะนะเรียกว่าชาววันเสาร์เนาะมักจะกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นค่าใช้จ่ายที่มันยังมาไม่ถึงด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักนี่หึงหวงระแวงนะขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงไม่ค่อยจะไว้วางใจคู่ครองคนรักนะคะในช่วงนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาใจกันนะคะหรือว่าความไม่ เข้าอกเข้าใจกันเกิดขึ้นนะแต่ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าโสดไม่สนิทนะคบซ้อนคบหลายคนคบไว้เผื่อเลือกนะคะระมัดระวังในเรื่องของเรียกว่าปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้ากันด้วยนะชาววันเสาร์นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะสุขภาพชาววันเสาร์นะคะวิงเวียนศีรษะความดันไมเกรนเกิดจากความเครียดนะคะความวิตกกังวลของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นต้องปล่อยวางนะคะนะใครที่นอนไม่ค่อยจะหลับนะช่วงนี้ดึกดึกดื่นดื่นสวดมนต์ค่ะนะสวดมนต์นะคะนะก่อนนอนนะคะจะทำให้นอนหลับสบายมากขึ้นนะคะ รวมถึงใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะราชินีเหรียญขึ้นมาจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะจะมีโชคเข้ามาตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากเด็กนะคะจะให้โชคนะคะราชินีเหรียญนะคะเรียกว่าชาววันเสาร์นะเรียกว่ามีเงินก้อนใหญ่เข้ามาก็จริงแต่ใช้ก้อนใหญ่เหมือนกันนะเรียกว่ามาก้อนใหญ่ไปก้อนใหญ่นะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข8มีเลข1มีเลข7และเลข0นะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะชาววันเสาร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดนะหรือทำบุญโดยการปล่อยกุ้งหอยปูปลานะคะเรียกว่าจะเป็นการแก้เคล็ดให้กับตัวเองนะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ